ไอ้อ้วนมันอยู่เป็นเพื่อนวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซ้อมด้วยกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
ที่หนูไปซ้อมร้องเพลงหนึ่งเพลง เลื่อนดอง
อุ้ยยายพูดว่าอะไรอ่ะ
ยายบอกว่า
เดี๋ยวก็จะไปเชียร์
เออเชียร์โอเค
ไทยร้องเพลงเขาฟังว่ามีมีแมวมองอยู่ในสามพันกว่าคนเนี่ยเขามีแมวมองอยู่แล้ว
เดือนดวงดาวสกาวสวย
ฝันร้าย
เด่น ลมเอ้ยลมเย็น
สูงอีกสูงอีกมัน
แผ่วมาไม้ป่าสวาย เก็บจะแมงหลังตัว
ก็ไม่ขึ้นเลย
หลัง
ภาษาเขมร อยากร้องภาษาเขมร
คนนี้ก็เคยฟังภาษาเขมรนะ
เมื่อคืนหนูร้องอะ
เมื่อคืนไง หลังซอมันแตรงหลัง
แต่สูงไปหน่อยนะ
ไกล
ตีใครฟัง
เปรียงปลา บะเลตไกล
ตึงกระเลงด้วยอ่ะมีตึงกระเลงด้วยเหรอทุกคนตึงกระเลงมันแปลว่าอะไร
มาอย่าง
ตุ้งปิดไมค์ให้พี่ไทยที
ไม่ใช่
จ้างหยุด
ตุ้งปิดไมค์ให้พี่ไทยทีเขาพูดอย่างเงี้ย
จ้างหยุด มายัง
ยังไง ปลา ตะเลงตะไกล
ไอ้วามาเดินบอกหยุดร้อง
ตรอกันไกลกำเปร
ไม่เห็นห้องตัวเองแล้วเนี่ย ไม่เห็นห้องตัวเอง
กระมกลึง
ที่นู่นเหรอ ไปป่ะพรุ่งนี้พามันไปเดินพามันไปวิ่ง
งง
อ้าวไกลเลย ก็มันยากร้อง
ไม่ได้
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวเจอ
เจอ
นักร้องสิ่งเพี้ยน
เนี่ยมันไม่ค่อยมีน้ำน้ำเลยอ่ะไทย
อะไรยาย
มันไม่มันไม่เปียก
ชะนีใช่ไหมใช่มันไม่เปียก
ไหนไปไหน
ไปเดี๋ยวไปซื้อ
โหหน้ามาที่กล้องกูก็เห็นกันแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวไปซื้อใหม่ ซื้อแบบให้มันมีน้ำน้ำให้พอมัน
หยุดสามวันค่ะสามวันหยุดสามวันแล้วก็มีซ้อมค่ะซ้อมคอนเสิร์ต
มีน้ำยา
นาวะ อืม
นาวาไหนบอกเขาดา
นาวาอยาก เฮ้ยเขาเรียกนาวา
อ๋อ โอ้โหดูสิเนี่ย อะไรดีน่ะอะไร คืออะไรดีน่ะ อย่าไปทำหนาเสมอเลย
ทุกคนไปแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวเจอกันนะคะไปกินข้าวก่อนหิวแล้ว
ใครทำนี่ใครทำ อืใครทำมาไม่ไปทีสิไม่อยู่ไหนนะ
เนี่ยมันเกิดเตือน
รู้เชื่อไปอย่างว่าแซ่บโอ้โหสุด เนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
นะ
เอาละเอาละ
มันมาแล้วมาแล้ว โอ้โห โป๊ะกระปัดโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
จ้าตกใจเลย
เท่าไหร่คะ
โอเค bye bye ทุกคน ไปกินข้าวก่อนนะ bye bye ดิ พี่เมียมา bye bye ดิ พี่เมียมา bye bye ทุกคนรอเร็ว
เนี่ย
อะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่ายายสั่งอะ
ที่เซ็นมือเด็กน้อยป่ะ
เหรอ
บ๊ายบาย เจอกัน
ที่ย้ำย้ำ